เดี๋ยวครูจะเลี้ยวซ้ายนะ ออกไปตรงจุดนี้ ซึ่งว่าทางทางที่จะเลี้ยวไปเนี่ยจะค่อนข้างแคบเลย แล้วก็จะมีรถฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ โอเคก็เหยียบเบรกก่อน กดปุ่มนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไม่กดปุ่มเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนจากเกียร์ P มาเป็นเกียร์ D ได้ได้นะครับ
ค่ะ
แต่พอเรากดปุ่มปุ๊บจริงๆแล้วนะพอเรากดปุ่มเป็น R เนี่ย อันนี้คือ R แล้ว
ค่ะ
สังเกตคือหน้าจอติด ถ้าจากเป็น R เนี่ยเราดันมาได้เลยจนถึงเกียร์ D
ค่ะ
เราไม่ต้องกดปุ่มลากยาวก็ได้นะ อันนี้คือ D ได้แล้วนะครับเราเข้าเกียร์อะไรเขาก็จะโชว์ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เกียร์ D เนาะเห็นลักษณะเกียร์
อ๋อค่ะ
D นะ
ค่ะ
แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าตอนนี้ทำงานอยู่
ค่ะ
เพราะไฟสีแดงโชว์อยู่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็กด อ่ะหายละโอเคนะ ก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้น
ค่ะ
<coughs> ปล่อยเบรกนะครับสำคัญคือต้องช้านะครับ ปล่อยเบรก แล้วก็ค่อยๆหมุนนะ ให้หน้ารถทางด้านขวานะ ชิดมาทางหน้ารถฝั่งตรงข้ามไว้
ค่ะ
คือชิดมุมไกลอะนะครับ ชิดมุมไกลนะครับ เพื่อให้วงในการตีโค้งในการเลี้ยวไปเนี่ยจะได้กว้างขึ้น
ค่ะ
นะครับ ต้องชิดไว้นะครับ
ไม่ได้เช็ดกระจกเลย
ก็จะมีเซ็นเซอร์รอบคันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องชิดไว้อย่างนี้เลยปึ๊บ แล้วก็จะมองกระจกมองข้างด้านซ้ายนะครับ ว่าเราว่าท้ายรถเราเนี่ยพ้นกับรถทางด้านซ้ายไหม ถ้าจะถ้าจะถ้ามองลำบากเรากระจกลงนะครับ แล้วก็หวานหวานเช็ดกระจกก็จะดีเลย
มาเลยค่ะหนูลืม
ขอขอกระดาษให้ไปเช็ดก่อนอ่ะขอบคุณครับแล้วก็มองหน้ารถทางด้านขวานะ ให้ชิดไว้นะครับ แล้วก็ดูทางด้านซ้ายนะ
ค่ะ
น่าจะพ้นทีเดียวสำสำคัญที่สุดคือรถต้องช้านะครับ ถ้ากระจกลักษณะดูแล้วค่อนข้างสูงเกินไป เราไม่เห็นมุมด้านล่างของรถที่อยู่ทางด้านซ้าย เราก็สามารถปรับกระจกนะครับ ก็วิธีการปรับกระจกนะ จะมี L กับ R นะ left L ก็คือ left side นะ เลื่อนมาทางด้าน L นะ แล้วก็มันจะมีจุด สี่จุดอยู่นะบนล่างซ้ายขวา
ค่ะ
แล้วก็กดจุดที่อยู่ด้านล่าง ต้องเห็นมุมด้านบนนะครับ
ค่ะ
มุมด้านบนอาจจะอยู่ห่าง แต่มุมด้านล่างอาจจะอยู่ใกล้ เพราะนั้นเราควรจะปรับกระจกให้เห็นมุมด้านล่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เสร็จแล้วก็ค่อยๆปลดพ้นนะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ดูนะนี่พ้นแล้วนี่คือสามารถที่จะออกไปเลยได้ในครั้งเดียวนะ
ค่ะ